สวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่จะมาทำผัดไทยนะคะคุณผู้ชมขาพอดีเราไม่มีเตาแก๊สเราก็เลยใช้เตาไฟฟ้าเพราะเมื่อวานนี้ดูข่าวมันน่ากลัวมากจังหวัดปทุมธานีอ่ะป้าคนนึงอายุห้าสิบกว่าเนี่ยแกอยู่ทาวน์เฮาส์อ่ะแล้วแกมาทำกับข้าวจะไปขายตลาดตอนตีสองแล้วแก๊สระเบิดแล้วก็ตายตายเลยแล้วชาวบ้านอะไรโอ้โหน่ากลัวมากแม่ก็เลยไม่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 ให้มีเตาแก๊สนะคะอันนี้ก็แบบว่าเป็นเป็นกระทะมันติดก้นก้นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราให้มันร้อนก่อนให้มันร้อนก่อนค่ะคุณผู้ชม พอร้อนเสร็จเราก็เอาหอมซอยใส่อันนี้เป็น น้ำซอสผัดไทยซึ่งเราเคี่ยวมาแล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวมีน้ำปลามีน้ำมะขามเปียก ยังไหม้เลยอ่ะใส่นี่ลงไปเลย เตาไฟฟ้ามันไม่ค่อยดีคุณผู้ชมมันจะมีกลิ่นไหม้ ยังไม่ทันไรก็ ก็แบบว่า ไม่ทันไรก็มีกลิ่น เนี่ยเราก็ จริงๆอ่ะ หอมหอมแดงเนี่ยก็ต้องซอยละเอียดละเอียดไงแล้วก็ก็หั่นมาใหญ่เกินไป แต่ว่าเดี๋ยวเราเจียวให้หอมเลยแล้วเราค่อยค่อยใส่ ใส่เต้าหู้ใส่เต้าหู้ใส่กุ้งแห้ง อันนี้เจียวให้มันหอมก่อนคุณผู้ชม แต่ผัดพวกนี้ยังไงก็สู้เตาแก๊สไม่ได้เตาไฟฟ้าแต่ว่าเอาเหอะเพราะแม่กลัว กลัวแก๊สระเบิดกลัวมาก เราต้องผัดผัดให้มันหอมเลยค่ะให้มันเกรียมเลยเราก็จะมีกุ้งฝอยมีไชโป๊มีกุ้ยช่ายมีถั่วงอกมีเต้าหู้เต้าหู้นี่แม่ชอบกินชิ้นใหญ่ๆแต่คนอื่นก็จะหั่นชิ้นเล็กๆเละๆนะแต่แม่ไม่ชอบเต้าหู้เราทอดมาแล้ว เพราะว่าไปกินที่อื่นเนี่ยเขาหั่นชิ้นเล็กๆแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทอด แล้วเส้นเล็กเนี่ยเราเราต้องไปแช่น้ำก่อนเมื่อกี้แม่เอาไปแช่น้ำแล้ว แล้วก็เอามาผึ่งมันจะได้นุ่ม แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ เดี๋ยวถ้าลองกินดูถ้าน้ำผัดไทยนี่อร่อยนะคะเดี๋ยวจะทำซอสผัดไทยมาขาย แบบตา คือผัดให้มันให้มันแบบเกรียมกว่านี้หน่อยอ่ะ แสบตาน้ำตาไหลเลย จริงๆเขาต้องหั่นหั่นเล็กๆละเอียดละเอียดไง นะหั่นมาชิ้นใหญ่ไป ชิ้นใหญ่นี่มันสำหรับทำน้ำจิ้มแจ่วหรือว่าทำยำ ใส่ผัดไทยเนี่ยตะกล้องมันหั่นมาชิ้นใหญ่ไป ให้มันหอมกว่านี้เพราะมันหั่นมาชิ้นใหญ่ คือผัดให้มันแบบ หอมเลยอ่ะนี่มันยังไม่เกรียม แล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไปคุณผู้ชมเนี่ยแม่ใส่ใส่หมดเลยเพราะว่าแม่ชอบกินเครื่องเยอะๆแล้วเราก็ใส่ เนี่ยใส่ ใส่กุ้งแห้งลงไปผัด ผัดให้มันกรอบๆกุ้งแห้งนี้เราต้องไปต้มน้ำร้อนแช่ก่อนนะเพราะว่ามันเค็มเขาดองเกลือแบบอันนี้เขาแบบชาวบ้านทำอ่ะซื้อใน ติ๊กต็อก โดนเขาหลอกอ่ะ ตอนมันขายอ่ะตัวแม่งใหญ่สวยเลยตอนมันรีวิวอ่ะแต่พอมาแล้วเป็นแบบนี้โลตั้งห้าร้อยกว่านะเสียดายตังค์แต่ว่าขี้เกียจตีกลับไง ก็เลยหยวนหยวน อันนี้เราต้องคนอื่นเขาผัดแป๊บเดียวแต่แม่จะแบบผัดให้แบบว่าเต้าหู้มันเกรียมๆกรอบๆเพราะว่าแม่ชอบกินเกรียมๆกรอบๆแล้วก็ให้ให้กุ้งแห้งอ่ะมันกรอบๆเหมือนกับว่าทอดอ่ะคุณผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวค่อยใส่เส้นเพราะว่า แม่ชอบกินแบบ เครื่องเยอะๆเราไปกินผัดไทยที่อื่นอ่ะมันให้เครื่องน้อยมันไม่ไม่สะใจแม่ไงอันนี้สะใจแม่อันนี้คือกุ้งแห้งฝอยคุณผู้ชม ดูค่ะ มันไม่เหมือนเตาแก๊สถ้าเตาแก๊สเราเร่งไฟได้ไงเตาไฟฟ้ามันได้แค่นี้อ่ะคุณผู้ชมต้องทำใจ ต้องทำใจ แล้วก่อน <laughs> ต้องทำใจอ่ะคุณผู้ชมมันไม่ ไม่ไม่ไม่สะดวกดั่งใจ ชอบกินเครื่องเยอะๆไปเราไปกินร้านเขาอ่ะก็ใส่เครื่องนิดเดียว เต้าหู้ก็หั่นชิ้นเล็กๆวิญญาณเต้าหู้กรอบก็ไม่กรอบไม่อร่อยไม่ถูกใจแม่ เนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไข่เยอะๆด้วยเพราะว่าไปกินเขาอ่ะก็ใส่ไข่นิดเดียวไม่ถูกใจแม่ อืม เส้นเล็กนี่เราไปไปแช่น้ำแล้วก็มาผึ่งให้มันแห้งก็บอกมันจะได้เหนียวนุ่มเมื่อกี้แม่ไปแช่แล้ว เนี่ย ชอบกินแบบแบบเต้าหู้กรอบๆแล้วก็ กุ้งแห้งกรอบๆเหมือนกับทอดอ่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ แต่เดี๋ยวจะเติมน้ำมันอีกหน่อยนึงไม่งั้นเดี๋ยวใส่ใส่อันนั้นแล้วมันจะไม่พอ จะเติมน้ำมันอีกหน่อยนึงค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เส้นใส่ไข่อะไรน้ำมันมันจะไม่พอ กระทะมันจะไหม้เพราะเราใช้เตาไฟฟ้ามันต้องใช้น้ำมันเยอะ ถ้าเตาแก๊สเราไม่ต้องใช้เยอะ เตาไฟฟ้าเนี่ยเพราะเราใส่น้ำมันน้อยปุ๊บเนี่ย มันจะติดก้นกระทะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวให้มันกรอบๆก่อน กรอบๆแล้วเราก็ใส่ เนี่ยหัวไชโป๊ แล้วก็ใส่เส้นเลยแล้วก็ใส่ไข่ ผัดเส้นก่อน ผัดไทยค่ะผัดไทยค่ะ ถ้าอร่อยเดี๋ยวจะทำซอสผัดไทยขายนะคะ แต่จะเห็นคนอื่นเขาผัดนะเขาผัดเร็วมากเลยผัดไทยหนึ่งนาทีเสร็จ แต่เขาใช้เตาแก๊สไงคุณผู้ชมเราเตาไฟฟ้า แล้วเขาก็ไม่ได้ใส่เครื่องเยอะอย่างแม่นี่เราก็ใส่แบบ แบบวิญญาณกุ้งอย่างเงี้ย เต้าหู้ก็หั่นชิ้นเล็กๆวิญญาณเต้าหู้อย่างเงี้ย อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะอันนี้ผัดอันเนี้ยเท่ากับคนกินสิบจาน เนี่ยคนกินสิบจานคุณผู้ชม คุณแม่แล้วก็ผักถั่วงอกอะต้องกรอบๆเห็นบางเจ้าผัดจนถั่วงอกแบบสลบเละตุ้มเป๊ะ ของแม่นี่คือถ้าถั่วงอกผัดใส่คือยกขึ้นเลย นี่ค่ะคุณผู้ชม เอาให้มันแบบ แบบ กรอบๆเลยยังไม่กรอบ แบบให้ให้หอมซอยมันแบบเหมือนกับทอดหอมซอยให้มันเกรียมเลยอ่ะคุณผู้ชม อาจจะเสียเวลานิดนึงนะคะ ให้กุ้งแห้งมันกรอบๆให้เต้าหู้มันกรอบๆให้หอมซอยมันแบบหอมเลยมันยังมันยังไม่หอม เนี่ย หอมซอยมันยังไม่เกรียม กินผัดไทยสูตรแม่ลีน่าต้องใจเย็นใจร้อนไม่ได้ ปกติใช้โป้นี่ก็ต้องไปสับนะแต่ว่าแม่ชอบกินเป็นเส้นๆอย่างนี้มากกว่า ใช้โป้หวานนะคะเอามาทอดใส่ไข่ก็อร่อยนะคะคุณผู้ชม อ่ะไชโป๊ใส่ลงไปเลย <laughs> ชอบกินไชโป๊เยอะๆคุณผู้ชมแม่ชอบกินเยอะๆคือไปกินผัดไทยอ่ะแล้วก็ใส่เครื่องอ่ะไม่ถูกใจแม่ไง เนี่ยไชโป๊ลงไปผัด ใส่เครื่องเยอะๆ แค่ผัดเครื่องนี่ก็ปาเข้าไปสิบห้านาทีแล้ว <laughs> ไม่งั้นมันไม่อร่อยคุณผู้ชม ใส่เครื่องเยอะๆใส่เครื่องเยอะๆ มันไม่งั้นถ้าเราผัดตลอดเวลามันจะมันจะไม่ร้อนไม่สุก คุณผู้ชม นี่เครื่องเยอะเลยแหละ ผักผักบุ้งไอ้กุ้งฝอยเราใส่ทีหลัง เททีหลังเลย แต่ว่าอันนี้กุ้งตัวใหญ่เราต้องการให้มันกรอบเต้าหู้ให้มันกรอบไงเราแล้วก็ให้หอมซอยมันแบบหอมเลยมันยังแบบ ชอบกินเต้าหู้กรอบๆบางคนนะเอาลงไปผัดยังไม่ทันร้อนเลยเสร็จละ เห็นพวกที่ขายผัดไทยอ่ะ ทุเรศจะตายห่า เห็นมันผัดยังไม่ทันจะร้อนเลยอ่ะมันเอาเส้นแบบใส่น้ำแฉะๆเออ นี่ค่ะเดี๋ยวเราใส่เส้นนี้ลงไปนะคะ ใส่เส้นนี้ลงไปค่ะ ใส่เส้นลงไป คลุกเคล้า
ต้องรีดแล้วนะ เส้นจะได้ดูด
เอาเอาเอาเส้นใส่ก่อนอุ้ย
มันจะได้ดูด
อุ้ย อ่ะ แล้วเนี่ยนี่ทีนี้เราก็ใส่ ใส่น้ำผัดไทยลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมนี่น้ำผัดไทยค่ะใส่ลงไปเลย ใส่น้ำผัดไทยลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ กระบวยก็ไม่เอามา ใส่น้ำผัดไทยลงไป เดี๋ยวต้องใส่น้ำนิดนึงเพื่อให้มันนุ่มค่ะ
ไม่ต้อง ก็อีกหน่อย
คุณผู้ชมถ้าไม่ใส่น้ำเนี่ยเส้นมันจะไม่เหนียวนุ่ม เราใส่น้ำลงไปนิดหน่อยน้ำน้ำนิดหน่อย
เนี่ย
เลย กระทะมันเอียง ใส่ใส่น้ำผัดไทยให้มันแบบ กระบวยก็ไม่มีไว้ควยหล่น มันต้องเป็นเตาแก๊สแล้วเป็นกระทะแบบใหญ่ๆอ่ะกระทะอย่างเงี้ยแม่ไม่ถนัด ไม่ มันไม่ใช่เตาเตาแก๊สผัดแล้วมันไม่ work <laughs> ใช้เตาไฟฟ้าเนี่ยกุ้มใจอย่างเนี้ย ผัดอะไรมันก็ไม่ work คุณผู้ชม แล้วก็ช้าด้วยไม่ทันใจ เตาไฟฟ้าไง ที่บ้านไม่มีเตาแก๊สกลัว มีกี่ใบก็ยกให้ตากล้องหมดเลย เนี่ยแล้วพอผัดทีไรแล้วมันโมโหมันไม่ได้ดั่งใจไง เตาไฟฟ้าเนี่ยผัดแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ เตาแก๊สก็กลัวแก๊สระเบิด เรายิ่งอายุเยอะแล้วขี้หลงขี้ลืม อุ้ย เส้น เดี๋ยวต้องรอสักพักค่ะ เส้นมันยังแข็งอยู่คุณผู้ชม ให้มันอมน้ำก่อน จับ มันไม่ใช่เตาแก๊สอ่ะมันทำลำบาก เตาไฟฟ้ามันจะช้า
น้ำแห้ง
อะ
ตอนนี้หน่อย
ไม่เดี๋ยวจะใส่ไข่ น้ำน้ำเยอะแล้วมันแฉะ เนี่ยน้ำข้างล่างเป็นเยอะเห็นไหมครับ เราจะใส่ไข่ แล้วมันจะกลายเป็นไข่น้ำไป มันต้องให้เส้นมันดูดน้ำ ไอ้เส้นเล็กเนี่ยมันต้องแช่น้ำมาก่อนนะแล้วเมื่อกี้แม่แช่เลยไปหน่อยมันต้องแช่สักครึ่งชั่วโมง ไม่ได้แช่นานเลย เตาไฟฟ้ามันก็แบบ ไม่ทันใจคุณผู้ชมช้า อืม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ถ้าน้ำมันเยอะไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไข่น้ำ เราต้องให้เส้นมันนุ่มก่อน อมน้ำ ใส่ซอสอีกหน่อย มองแล้วต้องใส่ซอสอีกหน่อย เพราะว่าแม่ผัดเยอะคุณผู้ชมอันนี้กินสิบคน จะใส่ไข่แล้ว เส้นมันนิ่มก็จะใส่ไข่ ไข่เราจะใส่อยู่ข้างๆ ต้องใส่น้ำมันอีกหน่อยนะไข่ต้องไหมต้องไหมเนี่ย เนี่ย
นิดนึงก็ได้
ต้องใส่ไข่ เนี่ยคุณผู้ชมเราจะใส่ไข่ตรงนี้ นี่ค่ะ อุ้ยโอ้ยเลอะ เลอะอันนี้เลย โอ้ยเลอะเตาเลย โอ้ย เลอะเตา จะใส่ไข่เยอะชอบกินไข่เยอะๆไปแดกของคนอื่นมันใส่ไข่แค่ฟองเดียวอันนี้ใส่ไข่เยอะ อืม ใส่ไข่ให้มัน สะใจไปเลย อืม อืม ใส่สิบฟองไปเลยคุณผู้ชม เพราะไปแดกของคนอื่นมันให้ให้ไข่น้อย จะเป็นไข่น้ำหรือเปล่า ใส่สิบฟอง แล้วพอใส่ถั่วงอกใส่กุ้งแห้งฝอยเสร็จก็จบเลย ไข่จะสุกไหมเนี่ยนะ
สุก
ต้องรอมันสุกก่อนค่อยกลับไปเส้นหรือว่าเอาคลุกเลย นะ
ได้ทั้งสองอย่าง
กบไปเลย
ขับรถคลุกเลยก็ได้
อ่ะ คลุกเลยรำคาญ มันมันไหม้แล้วเนี่ย อันนี้คลุกไปเลย ใส่เส้นนิดหน่อยไหมแฉะ
ฮะไม่ใช่เดี๋ยวดู
เดี๋ยวมันดูดเลย
เดี๋ยวมันดูใส่ไปแล้วดิบเลยไม่ได้
เนี่ย เดี๋ยวให้มันสุกก่อนสุกแล้วเราก็ใส่ถั่วงอกใส่ผักแล้วยกขึ้นทันทีเลย ไม่ชอบให้ผักมันสุก อันนี้วางไว้ก่อนเลย แต่ไม่คนก็ไม่ได้นะเมื่อกี้มันก้นมันเหม็นไหม้นะ ไข่
เริ่มแห้งแล้ว
อะ
เริ่มจะแห้ง
เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนคุณผู้ชมแล้วเราก็ใส่ถั่วงอกใส่กุ้ยช่ายใส่ กุ้งแห้งฝอยมันจะได้สวยแล้วก็จบเลย นี่มันยังแฉะอยู่
อืมจะแห้งแล้ว
นะ
จะแห้งแล้ว
ใส่ได้เลยเหรอ นะ
ได้
อ่ะคุณผู้ชม ใส่กุ้ยช่ายลงไปเลย ใส่กุ้ยช่ายลงไปเลยค่ะ แล้วกุ้ยช่ายมันจะสุกยากกว่าถั่วงอก อ่ะใส่ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ แม่จะชอบกินแบบถั่วงอกกรอบๆ อ่ะกุ้งแห้งฝอยใส่ลงไปให้หมดเลย ชอบกินเครื่องเยอะๆสีสันมันจะได้สวย นี่สีสวยไหมคะคุณผู้ชม ใส่ทั้งกุ้งแห้งฝอย ใส่ทั้งเอ่อ นี่ให้มันสีสันสวยงามคุณผู้ชมนี่ อืม <laughs> น่ากินมากเดี๋ยวชิมเลยโอ้ยขี้เกียจตักใส่จาน ว่าอร่อยหรือยัง ใส่พริกป่นนะ โอ้หวานมากเลย มันต้องมีมะนาวนะคุณปิดทำไมอย่าเพิ่งปิดนะ
ไม่ใส่ในนี้ดิ ไม่ใส่ข้างนอก
ไม่ใส่ในนี้เหรอใส่ไหมมันไม่
ปกติเขาไม่ได้ใส่กัน
มันไม่เผ็ด
เหรอ
มันไม่เผ็ดไง แต่หวานเจี๊ยบเลย แต่ไม่เปรี้ยวเลย มันต้อง ต้องเอามะนาวมาใส่ ไม่เปรี้ยวเลยหวานเจี๊ยบเลย ต้องใส่พริกป่นหน่อยมันถึงจะอร่อย มันหวานอย่างเดียวไม่เปรี้ยวไม่เผ็ด เราลองชิมดูกัน ไม่เปรี้ยว อ๋อใส่พริกป่นดิมันไม่อร่อย หวานกับเค็มไม่มีความเปรี้ยวเดี๋ยวต้องมาบีบมะนาว อืม ไฟอ่ะ มันไม่เปรี้ยว โอเคให้แล้วค่อยตัวเมื่อกี้มันแบบ หวานกับเค็ม ไม่มีรสเปรี้ยวมันต้องใส่มะนาว เดี๋ยวน้ำซอสเนี่ยต้องไป ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ ว ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้หนึ่งร้อยบาท ซอสผัดกะเพราสองขวดหนึ่งร้อยบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาท ซอสบีกุ้งแบบเผ็ดสองขวดหนึ่งร้อยบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาท ซอสบีกุ้งแบบไม่เผ็ดสองขวดหนึ่งร้อยบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาท น้ำยำสองขวดหนึ่งร้อยบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาทยำทำส้มตำก็ได้ยำเส้นเล็กยำมาม่ายำวุ้นเส้นยำมะม่วงยำปลาหมึกยำทะเลอร่อยมากค่ะน้ำยำสองขวดหนึ่งร้อยบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาทมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะ
ไม่ไหม้แล้ว